สวัสดีค่ะ พบกับสีอีกแล้วนะคะ กับชาเล่รอบรู้เรื่องงานไม้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Chaletwoodpark เหมือนเดิมเลย วันนี้เราจะมาทดสอบไม้จริงชาเล่กับไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์กัน ข้อแรกนะคะ เรามาดูลักษณะทางกายภาพกัน ก็คือลวดลายของไม้ ไม้รั้วไฟเบอร์ซีเมนต์และไม้รั้วแท้จากชาเล่ ด้านหน้าของไม้ทั้งสองเนี่ยก็มีลวดลายที่สวยงามเหมือนกับไม้ธรรมชาติแท้นะคะ ไม้จริงชาเล่เนี่ยก็จะเป็นลวดลายของไม้ธรรมชาติไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยก็คือลวดลายที่ถูกผลิตขึ้นมาให้เหมือนกับความเป็นธรรมชาติค่ะ เมื่อเราพลิกไปด้านหลังของไม้นะคะ ก็จะเห็นว่าไม้จริงของชาเล่เนี่ยด้านหลังก็ยังคงมีลวดลายที่สวยงามอยู่นะคะ แต่เมื่อเทียบกับตัวไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วทางด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีลวดลายอยู่ นั้นแสดงว่าทางด้านการใช้งานเนี่ยไม้จริงชาเล่เนี่ยก็จะมีความสวยงามทางด้านหน้าและด้านหลัง ไม่ว่าจะดูจากด้านในหรือด้านนอกนะคะ เราก็ยังเห็นลวดลายของไม้ตามธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือแหล่งที่มาของไม้ ไม้แท้หลายคนก็คงจะคิดว่าการใช้ไม้แท้เท่ากับการตัดไม้ทำลายป่า แต่จริงๆแล้วไม้แท้ที่นำมาผลิตเพื่อการใช้งาน เป็นไม้ที่มาจากป่าปลูก เมื่อมีการตัดก็จะมีการปลูกทดแทนเสมอ ส่วนไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์ส่วนประกอบต่างๆของไม้เนี่ยจะต้องเกิดจากการระเบิดภูเขาเพื่อนำมาประกอบในการผลิตค่ะ ดังนั้นข้อที่สามสำหรับคนที่คำนึงถึงการใช้งานที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ไม้แท้ก็สามารถที่จะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ โดยปราศจากสารเคมีเจือปน ส่วนไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์ก็สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีสารเคมีเนี่ยเจือปนเข้าไปตามธรรมชาติ โอเคค่ะ การทดสอบการรับน้ำหนักค่ะ เราจะมาดูกันว่าไฟเบอร์ซีเมนต์และไม้จริงชาเล่จะสามารถรับน้ำหนักที่หนักมากถึง หกสิบห้า กิโลกรัมได้หรือไม่นะคะ โดยที่เราจะเอาน้องนะคะที่หนัก หกสิบห้า กิโลกรัมขึ้นมายืนบนไม้จริง และไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะ โดยวางในระยะที่เท่ากันนะคะ ก็คือ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ มาดูกันว่าทั้งสองอันนี้อันไหนจะรับน้ำหนักได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จะเห็นว่านะคะ น้องเนี่ยเพิ่งเอาขาข้างแรกขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างที่สองเนี่ยยังไม่ได้เอาขึ้นเลยไม้ก็หักแล้ว เท่ากับว่าไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หกสิบห้า กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบตัวไม้จริงของ Chaletwood กันค่ะ จะเห็นว่ายืนไปบนไม้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ไม้ก็ยังไม่หักนะคะ เดี๋ยวจะลองให้น้องเขาขย่มดูนะคะ ทั้งน้ำหนักที่มากถึง หกสิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ใช้ขาทั้งสองข้างเหยียบขึ้นไปบนไม้นะคะ ไม้แท้จาก Chaletwood นะคะ ก็ยังสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ค่ะ หลังจากที่เราทดลองกันแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวไม้แท้ของชาเล่เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าหลังจากที่การทดสอบน้ำหนัก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม้ของชาเล่เนี่ยก็ยังไม่หักไม่งอคงสภาพอยู่เหมือนเดิม ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เรานำไปทดสอบก็จะเห็นว่าหักออกมาเป็นสองท่อนเลยนะคะ นี่ เพราะว่าความแข็งแรงทนทานเนี่ยของวัสดุที่นำมาประกอบเนี่ยอาจจะน้อยกว่าไม้จริงจากธรรมชาตินะคะ กรณีตัวอย่างนะคะ อย่างไม้ที่เรานำมาทดสอบเนี่ยก็คือไม้รั้วถูกไหมคะ ตัวอย่างของการนำไปใช้งานในกรณีที่เราเอาไปทำรั้วบ้านแล้วเนี่ยเด็กๆของเราเนี่ยวิ่งเล่นกันปุ๊บวิ่งไปชนรั้ว แน่นอนว่าไม้จริงเนี่ยก็จะไม่หักลงมาทับเด็กหรือก่อให้เกิดอันตราย แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เด็กขึ้นไปปีนขึ้นไปเล่นหรือว่าวิ่งชนเนี่ยถ้ามันหักขึ้นมาก็จะเกิดอันตรายต่อเด็กได้นะคะ มาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วว่า แล้วถ้าใช้ไม้แท้เนี่ยมันจะคุ้มไหมนะ ราคาแพงแน่เลย โดยที่ไม้แท้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตารางเมตร ส่วนไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อตารางเมตร แต่ว่าในระยะยาวไม้แท้เนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่นานกว่า สามสิบถึงห้าสิบ ปีเลย ตามอายุการใช้งานแล้วก็การบำรุงรักษาตามความเหมาะสมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์มีอายุการใช้งานเพียงแค่ หนึ่งถึงห้า ปี หรืออาจจะชำรุดจากการใช้งาน เพราะว่าเปราะหักง่าย ซึ่งถ้าหากชำรุดก็คงต้องเปลี่ยนใหม่ทำให้การคำนวณในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเท่ากับการใช้ไม้แท้นะคะสำหรับใครนะคะ ตัดสินใจว่าอยากจะเปลี่ยนรั้วไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์รั้วเทียมนะคะ ให้เป็นรั้วไม้แท้ที่สวยงามแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะสีมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ เพียงแค่ถ่ายรูปรั้วไม้เก่า แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตนเองแค่นี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดแลกซื้อไม้รั้วแท้จากชาเล่ได้เลย ถ้าเกิดใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ปรากฏตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะสีก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะใช้ไม้รั้วชนิดไหนดี หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนไม้รั้วเทียมเป็นรั้วไม้แท้นะคะ ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์โปรโมชั่นพิเศษจากทางชาเล่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงจะจบเพียงแค่นี้แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปสีจะพาไปรอบรู้เรื่องไม้เรื่องอะไรกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ